สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีในช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ในช่วงบ่ายนะคะ เราก็มาเรียนรู้เรื่องโทษของสิ่งแวดล้อม เมื่อตอนเช้าเราเรียนเรื่องประโยชน์แล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองดูโทษบ้างนะคะว่า เปรียบเทียบกับประโยชน์ที่ได้รับ แล้วก็ท้ายของบทเรียนนะคะ แม่ครูก็มีเกมมาให้เด็กๆได้ลองดูนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
โทษของสิ่งแวดล้อมก็คือ น้ำท่วม อากาศร้อนนั่นเองนะคะเด็กๆ คำถามท้ายบทเรียนในวันนี้นะคะ รูปใดคือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ รูปที่หนึ่งคือรูปบ้าน รูปที่สองคือรูปรถยนต์ รูปที่สามคือรูปสภาพอากาศต่างๆ ให้เด็กๆเลือกตอบได้หนึ่งรูปค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อที่ถูกต้องก็คือ รูปที่สามค่ะเด็กๆ มีใครตอบถูกกันบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ